จริงๆใช้ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับตั้งแต่เป็น บี พี อาหารสัตว์นะครับ
สิบสี่ สิบห้า ปีที่เป็นเอเย่นต์หา ซี พี มาเนี่ยครับ ส่วนหนึ่งที่ต้องยอมรับเรื่องคุณภาพครับ feedback ที่ที่ที่เราขายให้กับลูกค้าไปเนี่ยกลับมาค่อนข้างที่โอเคไม่ค่อยมีปัญหา
ก็คือมั่นใจ ชื่อชั้นบริษัทของ ซี พี ว่า คุณภาพอาหารน่าจะดี
เราใช้ ซี พี เพราะว่าคนข้างบ้านใช้คนที่ได้น้ำนมเยอะๆใช้เราก็เลยเอามาใช้
ส่วนหนึ่งคือมองว่า ไม่มียี่ห้อไหนที่ ที่ควบคุมคุณภาพได้ดีเท่ากับ ซี พี นะครับ
ผมคิดว่า ซี พี เอฟ แบบเป็นแบบบริษัทที่ใหญ่แล้วก็แบบคุณภาพอาหารน่ะจะนิ่ง
เชื่อว่า ซี พี เนี่ยเอาเอาที่ดีมาให้เรา
จากการที่เลี้ยงมาก็ ใช้อาหารหลากหลายยี่ห้อแต่ตอนนี้ก็หันมาใช้แต่ของ ซี พี เอฟ อย่างเดียว
สิบสี่ สิบห้า ปีเนี่ย ก็ใช้ ซี พี มาตลอด จะว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ก็ได้
แต่ก่อนใช้อาหาร ยี่ห้ออื่น มีประสบปัญหามีผสมไม่ติด โคคลอดยาก โรคค้างตลอดก็เลยมีอาหาร ซี พี เข้ามา แนะนำก็เลยลองกินกินตั้งแต่แรกเกิดถึง คลอด
ก็มีหมอมาแนะนำก็กินอาหารสูตรนี้วัวกี่ปี ท้องกี่เดือนเนี่ยกินอาหารสูตรนี้กินแล้วมันได้ผลดีครับก็เลยมาใช้ของ ซี พี
อาหารมีมีหลายชนิดนะครับเหมาะกับวัวแต่ละประเภท
ซี พี เนี่ยดีทุกสูตร
ปริมาณนมที่ได้มันยืนนะคะสภาพงัวทุกตัวก็โอเค
สุขภาพวัวเราก็ดีขึ้นนะคะอ้วนขึ้น น้ำนมก็ดีขึ้น
ยี่ห้ออื่นนี่ กินแค่ประมาณสามเดือน นมก็ลดแล้ว ของ ซี พี นี่ก็กินไปเรื่อยๆกว่าจะลดก็ สี่เดือนห้าเดือน
ไอ้วัวตัวที่กิน ซี พี ใช่ไหม ให้นมยืน ตัวที่ไม่ให้ ซี พี เนี่ยให้นมแป๊บเดียวหมดแล้ว อันนี้ถึงเวลาได้ใช่ไหมวัวมันยังมีนมอีกอยู่ล่ะ
สามเดือนถึงจุดพีคที่เขาจะได้นมเยอะเขาก็ได้จริงๆทั้งที่เขาเป็นแค่วัวสาว ได้ถึงยี่สิบกว่าโล
การฮิตตรงรอบหรือว่าการเป็นสัตว์อย่างเงี้ยผมก็คือมันจะตรงเวลาของตัววัวเลยคือตัวนี้จะไม่มีปัญหาเรื่องการผสมต้องผสมหลายครั้งอย่างเงี้ยผมมันจะมีปัญหามันจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้
คลอดออกมาโรคก็ไม่ค้าง วัวเล็ก ก็เลี้ยงง่าย โตเร็ว
กินอาหาร ซี พี มันจะไปตามรอบมันครับ ถ้าวัวออกลูกปั๊บสี่สิบห้าวันมันก็เป็นสัตว์ทันทีแล้วก็ มันเราจับสัตว์ได้แล้วก็ผสมเลยครับ
คือเคยเปลี่ยนอาหารก็เคยนะครับแต่ก็ต้องกลับมากิน ซี พี เอฟ เพราะว่าคุณภาพอาหารจะนิ่งกว่า
ผลผลิตต่อตัวต่อวันเนี่ยกล้าพูดได้เลยว่าสิบสามกิโลสำหรับพื้นเนี่ยถือว่าใช้ได้
ตราการผสมติดของโคค่อนข้างง่ายปริมาณน้ำนมก็โอเคอยู่ว่าให้ผลตอบแทนค่อนข้างสูง
เราเคยได้เฉลี่ยสูงสุดสูงสุดสิบแปดกิโลต่อตัวทั้งคอกอะค่ะ
แต่เลี้ยงตามสูตร ซี พี นี่ไม่มีขาดไม่มีขาดทุนครับแต่ตามผมคิดนะว่าวันได้มันเป๊ะๆเลยนะ
คือ ซี พี ไม่มาพูดแต่ทุกคนก็ฝังใจว่าอาหาร ซี พี สุดยอดดีที่สุด
การจะส่งก็ดีเซลล์ก็ดีพูดเพราะ
เราไม่ผิดหวังนะที่เราใช้อาหารของบริษัทเขาแล้วมีการมาดูแล ในภายหลังมีการ ตรวจสุขภาพวัวให้คำแนะนำในด้านอื่น
พนักงานของเขาทุกคนอะ ตั้งไม่ว่าจะระดับไหนอะคือเขาดูแลเราเหมือนเหมือนเราเป็นญาติ
เหมือนเป็นเพื่อนเราเหมือนเป็นคู่คู่คิดเรานะครับในการเลี้ยงโค
วิทยากรมาช่วยเกษตรกร ให้ความรู้
แต่ก่อนปัญหาของสหกรณ์นาวังคือขาดหมอผสม
ซี พี เอา คนที่ฟาร์มไปฝึกผสมเทียมแล้วก็ ไปฝึกมาแล้วได้มาใช้ประโยชน์
ซี พี สอนมาได้ผลทุกคนปฏิบัติงานได้ทุกคนจนทุกคนเขาเรียกว่าหมอ
เขาจะสอนเป็น step อะค่ะคือเมื่อเราเขาจะบอกว่า step แรกคุณต้องทำอย่างนี้ก่อนถ้าคุณผ่าน step แรกเขาจะสอนสามสี่ห้าถ้ายังไม่ผ่าน step หนึ่งเขาจะไม่มีข้ามเป็น step สองหรือ step สาม
ทำให้ผ่านก่อน
มีหมอมาตรวจทุกเดือนแล้วก็มาตรวจครรภ์ก็ใช้เครื่องตรวจ แล้วก็มาแนะนำต่างๆวิธีหัวอาหารวิธีและให้ความรู้แก่สมาชิก
ไม่ได้ขายอาหารในแง่มุมเดียวอีกแง่มุมหนึ่งเรื่องของวิชาการเรื่องของการพัฒนาวงการบริษัทวงการวงการวัวนมเนี่ยเออ ซี พี เขาก็มองมุมนี้เหมือนกันนะอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งผมว่าก็ก็โอเคนะผมก็ happy
ก็ดีนะเออเราทำดีมันก็ได้เยอะอะ มันก็อยู่ที่เราทำใช่ไหมล่ะ
ถ้าขยัน ทำดีทำสะอาดเราก็ได้ราคาดี
คือถ้าไม่มีการแบ่งเกรดเลยนี่แน่นอนเกษตรกรเขาก็ไม่มีแรงจูงใจ ในการที่จะจะพัฒนาน้ำนมเนี่ยให้มันดีขึ้นได้ยังไงนะครับ
คิดว่ามันก็มีส่วนดีเพราะว่า ทำให้มาตรฐานน้ำนมของบ้านเราเนี่ยมีมาตรฐานที่ดีขึ้นผู้บริโภคก็ได้รับสิ่งที่ดีมากขึ้น
พี่ว่ามันก็ดีนะ ดีในส่วนของพี่ด้วยนะถ้าสมมุติว่าพี่ทำน้ำนมได้ดีพี่ก็จะได้เกรดที่ดีแล้วก็จะได้รายได้ที่เพิ่มขึ้น
จะทำให้เกษตรกรได้คัดสรรหาวัตถุดิบดีๆที่จะให้ตัวได้วัวได้กินแล้วก็ผลิตน้ำนมออกมาในเกรดที่ดี
ถ้าหากว่า สหกรณ์ไม่ รับซื้อนมโดยใช้เกรด เป็นตัววัดคุณภาพน้ำนมจะทำให้เกษตรกรเนี่ยไม่ไม่ได้ตระหนักตรงนี้
มันจะมีผลดีกับผู้บริโภค ที่สุด
ผมคิดว่าอาชีพเนี้ยเป็นอาชีพที่มีความมั่นคง แล้วก็มี รายได้ที่ ที่ดีครับ
ต้องถามใจตัวเองก่อนว่าตัวเองพร้อมไหมที่จะเลี้ยงโคนม เพราะอาชีพเลี้ยงโคนมเนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องใช้ความอดทนต้องใช้อะไรหลายๆอย่างทั้งความรู้ด้านวิชาการนะ
ต้องมีเงินทุนนะครับทุนที่ยาวด้วยนะครับแล้วก็ต้องมีพื้นที่นะครับ
คนเลี้ยงวัวมันต้องใจจากร้อย ถึงร้อยห้าสิบ
ขยันอดทนนี่แหละ ต้อง สนใจดูแลนี่แหละเนาะ
ต้องศึกษาดูว่า เขาเริ่มแรกเขาทำยังไงเขาถึงประสบความสำเร็จ เขาไปดูยังไงไปดูฟาร์มไหนต้องหาดูเรื่อยๆค่ะถึงจะลงมือทำ
มันเป็นอาชีพที่ท้าทายความสามารถต้องแก้ปัญหาแทบทุกวัน เรียนไม่จบก็คืออาชีพวัวนม